ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1032 ตอน แค่เริ่มศรัทธาก็เจอปาฏิหาริย์หลวงปู่สวงตอนจบ คลิปที่ผ่านมาเมื่อหาควายเจอแล้ว แต่วัว6ตัวราคาเกือบล้านอย่างไร้วี่แวว แล้วแถมแถบนั้น ยังมีโรงเชือดตั้งอยู่ถึง2โรงด้วยกัน แล้วคุณบัวจะหาทางออกยังไง เรามาลุ้นไปด้วยกันเลยครับ
โอ้โหทำยังไงล่ะวัวหกตัวพี่อู๋กี่แสนล่ะแล้ววัวตัวใหญ่ด้วยอะค่ะวัวพันธุ์ใหญ่วัวแดงอะค่ะ
พวกอะไรบราซิลอะไรนั่นเหรอ
ไม่ถึงกับบราซิลค่ะเหมือนบรามันนะคะ
อืม
ค่ะบรามันแล้วก็ red อะไรเนี่ยแหละหนูจำไม่ได้ นั่นแหละก็คือตัวใหญ่อะค่ะวัวตัวใหญ่ก็คือขายก็หลายตังค์อะค่ะ
อืม
หกตัวค่ะพี่อู๋
อืม
ทำยังไงทีนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านทั้งหมู่ทั้งห้าหมู่ก็ประกาศ ว่าถ้าใครเห็นวัวของ
กลางคืนเนี่ยเหรอ
กลางคืนค่ะ
โอ้
ทุ่มแล้วอ่ะพี่อู๋ ทุ่มแล้วอ่ะวัวหกตัวไม่เห็นน่ะ
อืม
ทีนี้พวกหนูก็ทำยังไงอ่ะก็คือน้องสาวที่พอดีน้องสาวเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาก็เลยโทรหาพวกผู้ใหญ่บ้านทั้งห้าหมู่คือในหมู่ในเวิร์กของตำบลหนูเนี่ยจะมีห้าหมู่บ้าน
อืม
เขาก็ประกาศกันก็เป็นวันที่โลกาวินาศเลยวันนั้นนะคะ
<laughs>
ก็ออกเกณฑ์คนออกไปหากัน
อืม
อีกพวกหนึ่งก็ไปหาทางอำเภอชื่นชมอีกพวกหนึ่งไปหาทางห้วยเม็กอีกพวกหนึ่งไปหากระนวนอีกพวกหนึ่งไปหาทางซำสูง เป็นอะไรที่แบบโห
อืม
ปรากฏว่าไม่เจอค่ะ
อ้าว
โทรถามกันไม่เจอไม่เจอหนูว่าใจร้อนนะหนูบ้านหนูทำไงดีวะหนูนึกถึงหลวงปู่เลย
จากคนที่ไม่เคยรู้จักหลวงปู่สวงเลย แต่เกิดความศรัทธาขึ้นมาจากการได้ดูคลิปเรื่องราวของหลวงปู่สวงจากช่องท่องตำนานไปกับอริชัย เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ทั้งที่เธอเองก็เป็นคนปฏิบัติธรรม รู้จักพระอริยสงฆ์มากมาย แต่เมื่อเกิดภาวะคับขัน อะไรทำให้เธอ กลับระลึกถึงหลวงปู่สวงขึ้นมา จะใช่ความบังเอิญหรือมีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ที่ชักนำให้คุณบัว ได้มารู้จักหลวงปู่สวง เมื่อคุณบัวนึกถึงหลวงปู่สวงขึ้นมา ทำให้เธอ
ขึ้นมาบนบ้านชั้นสอง มาเอาธูป16 ดอก หนูก็ขึ้นมาวิ่งขึ้นมานึกถึงหลวงปู่
แล้วมีหลวงปู่แล้วเหรอตอนนั้น
ยังไม่มีค่ะ
แค่นึกอย่างเดียว
ห นูยังไม่ได้ตั้งรับขันว่าหนูเป็นลูกศิษย์ท่านเลยนะพี่อู๋
อืมอืมอืม
แต่หนูนึกถึงท่านอย่างเดียวเลยว่า ด้วยบุญกุศลที่ลูกได้ปฏิบัติมาหลวงปู่จิตของดวงปู่สถิตณทิพย์วิมานชั้นใดๆก็ตามได้โปรดรับรู้ด้วยว่าลูกชื่อนี้นามสกุลนี้ มี วัวหรือโคของน้องหายออกไปจากคอกจำนวน6 ตัว ขอให้หลวงปู่ได้โปรด ช่วยให้วัว6 ตัวเนี้ยอย่าเพิ่งให้เขาไปไหนให้เขาอยู่จุดใดจุดหนึ่งที่คนที่กำลังออกไปตามหาเนี่ยให้เขาได้พบด้วยเถิดแล้วหนูก็ปัก กลางแจ้งเลยวันนั้นมันเป็นวันโกนที่18อ่ะพระจันทร์สวยมาก
อืม
16 ดอก หนูก็นั่งดู จนธูปเกือบหมดแล้วค่ะโทรไปหาใครก็บอกยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อืม
ทีนี้ก็เลยมีหลานอีกคนนึงก็เลยบอกว่าให้หลานบอกขับซาเล้งไปซาเล้งคือมอเตอร์ไซค์ต่อรถพ่วงนะคะพี่อู๋
อืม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 
คือหนูขับไม่เป็นเนาะมอเตอร์ไซค์หนูก็ให้หลานขับไปหนูก็บอกว่าอ้าวไปทางนี้ หนูก็พานำเนาะ
อืม
พานำไปทางนี้ไปทางนี้ก็บอกหลานไปขับไปทางนี้ขับไปทางนี้ ก็ขับพากันขับไปเป็นเขตรอยต่อของอำเภอชื่นชมอะค่ะ ไปจนสุดจนไปถึงเขตชื่นชมแล้วก็ให้เลี้ยวรถกลับมาก็เลยบอกว่า หลวงปู่ ทำยังไงหนอหนูเชื่อมั่นและศรัทธาในหลวงปู่ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงด้วยเถิด พอพวกหนูเลี้ยวรถกลับมาเท่านั้นแหละ เสียงโหวกเวกโวยวายเลยไฟพึบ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 ไปเลยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> แล้วเขาไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
เขาไปอยู่ทุ่งนา
อืม
ทุ่งนาของหลานที่มันเขตรอยต่อกับที่นาของพวกหนูอะค่ะ
เหรอ
อยู่ในเวิ้งนั้นแหละอยู่ตรงมันจะมีต้นพอกอะค่ะ
อืม
รู้จักต้นพอกไหม
ไม่รู้จัก <laughs> ต้นพอก
ให้รู้จักแล้วกันให้รู้ว่ารู้จักว่ารู้ว่าชื่อต้นพอก
อืมอืม อืม
มันเป็นต้นไม้ใหญ่ลักษณะต้นมันอะเหมือนต้นจบกรู้จักต้นจบกไหมคะ
ไม่อีกเหมือนกัน
ไม่อีกเหมือนกัน
อืม
ไม่เป็นไร
อืม
คือมันจะมี เวลาเขาออกดอกแล้วมันจะมีผลเขาจะมีลูกอะค่ะลูกมันจะอร่อยเปลือกมันอะมันจะหวานหวานอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ
เขาก็เลยไปนอนอยู่ตรงนั้น
อืม
ทั้ง6 ตัวเลยค่ะพี่อู๋คือพอตอนกลางคืนแล้ว เขาไปไหนไม่ได้ไง
อืม
มันไม่มีผู้นำก็คือผู้นำก็คือก็จะเป็นแม่ควายอะค่ะ
เหรอ
ที่เป็นแม่ฝูงอะค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละแต่หนูก็เลยว่ามันเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ถ้าไม่อย่างนั้นนะมันจะเตลิดไปไหนก็ไม่รู้เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นวันโกนเนี่ยค่ะก็คือเขาจะแบบเขาเรียกอะไรนะมันจะคึกอะค่ะ
เนอะ
มันจะคึกมันจะตื่นตระหนกมันจะพากันวิ่งไปทางโน้นวิ่งมาทิศนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เฉพาะวันโกนค่ะเฉพาะวันโกนใหญ่ซึ่งวันที่18เนี่ยเป็นวันโกนนั้นขึ้น14ค่ำเดือน12แล้วก็วันที่19เป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน12อ่ะวันลอยกระทงอะค่ะพี่อู๋
อืม
นั่นแหละก็เลยแบบโอ้โหหนูนะพอขับรถกลับมาท่านั้นหนูขนลุกสู้สู้สู้เลยอะพอหนูอธิษฐานจิตแล้วนะหนูนั่งอยู่บนรถอะนะ
อืม
หนาวก็หนาวลมก็หนาวก็คือแบบเราไปแบบรีบๆอะค่ะก็ไม่ได้เตรียมอะไรกันมากมายก็มีโคมที่ส่องไฟ
อืม
คนละกระบอกเท่านั้นแล้วก็โทรศัพท์มือถือเอาไว้โทรติดต่อกันอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละพอเลี้ยวรถกลับมาท่านน่ะแล้วยินเสียงผู้ใหญ่บ้านตะโกนบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้วแบบโอ้ ดีใจกันแบบ สุดๆอะค่ะหนูบอกว่าอู้หลวงปู่ลูกเชื่อแล้วลูกเชื่อแล้วงั้นลูกเดี๋ยวลูกจะเตรียมของแล้วก็ลูกจะบูชาขึ้นขันครู ขอเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เพราะตอนหนูก็ยังไม่มีข้าวหลามเนาะข้าวหลามก็ยังไม่มีน้ำอ้อยสดก็ยังไม่มี
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยยังไม่ได้ทำ
อืม
แล้วรูปหนูก็หาไม่ได้หนูก็ search อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยแหละแล้วก็โทรศัพท์อีกเครื่องนึงถ่ายในโทรศัพท์เนี่ยค่ะ
อืมอืม
แล้วหนูก็เอาไปร้านปริ้นร้านคอมเขาอะค่ะให้เขาปริ้นสีออกมาให้แล้วหนูก็ไปซื้อกรอบมาใส่
อืม ชัดไหม
ไม่ค่อยชัดค่ะพี่อู๋
อืม
คือหนูเอาโทรศัพท์ถ่ายจากโทรศัพท์อะค่ะไม่ค่อยชัดแต่ชัดไม่ชัดแต่เป็นภาพที่แบบท่านนั่งชันเข่าอะค่ะ
อืม
ท่านนั่งชันเข่าใส่ชุดผ้าเหลืองอยู่อะค่ะแล้วก็เห็นฟันสองซี่
<chuckles>
คือถึงภาพไม่ชัดแต่ว่าในจิตหนูมันชัดไงคะพี่อู๋
อืมอืมอืม
นั่นแหละหนูก็เลยเชื่อมั่นเลยว่าเนี่ยโอ้ปาฏิหาริย์3 ครั้งเลยนะ
นับจากนั้นมา คุณบัวได้เลื่อมใส และศรัทธาหลวงปู่สวงอย่างหมดใจ ไม่มีอะไรกังขาใดๆอีกเลย แม้สรีระของหลวงปู่ จะสงบนิ่งอยู่ในโลงแก้วณวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ แต่จิตของหลวงปู่ ยังคงเฝ้าดูแล และช่วยเหลือลูกหลานอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่า จะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้ จะยากดีมีจนอย่างไร หลวงปู่ ไม่เคยทอดทิ้ง อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ